สวัสดีครับ วันนี้ช่างเขาเถอะจะพามาดูแบตเตอรี่รถยนต์ อายุการใช้งาน 4 ปีเต็ม มีเพื่อนๆหลายคนบอกมาของผมได้ 1 ปี ของผมได้ 2 ปี ผมได้ 3 ปี ของผมไม่ถึงปีครับพี่ ไปดูแบตเตอรี่ 4 ปีของช่างเขาเถอะกันครับ ป้ายบันทึกการใช้งานครั้งแรกของแบตเตอรี่ เดือนมกราคม ปี 60 ตอนนี้ก็มกราคม 2564 ครบ 4 ปีเต็ม เราจะมาวัดแรงเคลื่อนแบตเตอรี่กันครับ ค่าที่วัดได้ 12.86 โวลต์ แบตเตอรี่เหลือประมาณ 70% 12.86 โวลต์ สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้หรือไม่ ตารางค่าในการสตาร์ท เครื่องยนต์ 1,200 ซีซี ค่าในการสตาร์ท 156 CCA เครื่องยนต์ 1,300 ซีซี ค่าในการสตาร์ท 159 CCA เครื่องยนต์ 1,500 ค่าในการสตาร์ท 195 CCA เครื่องยนต์ 1,600 ค่าในการสตาร์ท 208 CCA เครื่องยนต์ 1,800 ซีซี ค่าในการสตาร์ท 234 CCA เครื่องยนต์ 2,200 ซีซี ค่าในการสตาร์ท 286 CCA เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ค่าในการสตาร์ท 325 CCA เครื่องยนต์ขนาด 2,700 ซีซี ค่าในการสตาร์ท 351 CCA เครื่องยนต์ 2,800 ค่าในการสตาร์ท 364 CCA เครื่องยนต์ 3,000 ซีซี ค่าในการสตาร์ท 390 CCA เครื่องยนต์ 2,000 ซีซี ค่าในการสตาร์ท 260 CCA สำหรับรถยนต์คันนี้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ค่าในการสตาร์ทต่ำสุดอยู่ที่ 325 CCA CCA คือ Cold Cranking Amp หมายถึง ค่าของการจ่ายไฟหรือการจุดสตาร์ทของแบตเตอรี่ ที่อุณหภูมิ -18 องศาเซลเซียส นาน 30 วินาที ค่านี้จะลดน้อยตามชั่วโมงการใช้งาน ค่าในการสตาร์ทที่วัดได้ 471.1 CCA เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ค่าในการสตาร์ทต่ำสุดอยู่ที่ 325 CCA แบตเตอรี่ 4 ปีลูกนี้ยังคงใช้งานได้ต่อไป ครับ อย่าลืมชาร์จแบตเตอรี่ให้เต็มก่อนนำไปใช้งานครั้งแรก ตรวจเช็คระดับน้ำกลั่นอย่าให้น้ำกลั่นแห้ง แค่นี้แบตเตอรี่ก็จะใช้งานได้หลายปี อย่าลืมลองทำกันนะครับ ขอบคุณที่รับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุข สวัสดีครับ